สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ ปศุสัตว์พัฒนาค่ะไก่พิจารณาสามนจิตติจากกรมปศุสัตว์กลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะทุกวัน เวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 25 นาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM 1386 นะคะเรากลับมาเจอกันทางสถานีวิทยุเหมือนเดิมแล้วและก็จะเจอทาง Facebook ของสถานีวิทยุ AM 1386 และก็ Facebook YouTube ของรายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะเราก็จะเจอกันด้วยเรื่องราวของรายการปศุสัตว์ทั้งหลายแหละนะคะที่น่าสนใจท่านผู้ชมอาจจะสนใจแล้วก็ โทรศัพท์มาถามเขียนจดหมายมาถามอันนี้ไก่ก็ จะนำมาพูดคุยให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะส่วนเรื่องที่ไก่คิดว่า น่าจะเอามาเล่าก็ไปเก็บมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมเช่นกันค่ะหลายๆเรื่องตอนนี้อยากมาพูดคุยเนาะแต่อย่างเช่นโหช่วงนี้เดือนเมษายนแต่ จะบอกว่าเป็นอะไรดีเป็นหน้าหนาวในฤดูร้อนเนาะอากาศเย็นในฤดูร้อน เนื่องจากอากาศมันเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะคะเราก็ฟังตามอุตุนิยมวิทยาเขาว่าก็แล้วกันแล้วฟังข่าวแล้วก็เตรียมตัวให้ดีนะคะตัวเราเองเราก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะออกข้างนอกหาเสื้อใส่ให้ดีนะจะได้อบอุ่นร่างกาย แล้วก็ กลางคืนนอนหรืออะไรต่างๆ คือ อาการของไข้หวัด กับอาการของโควิด -19 มันคล้ายกันเราไม่รู้แต่ที่สำคัญที่สุดเราดูแลสุขภาพเราให้แข็งแรงนะคะก็ พอเราแข็งแรงแล้วเนาะก็จะไม่เป็นไข้หวัดแล้วก็อย่าลืมนะหน้ากากอนามัยเนี่ยเจลแอลกอฮอล์ค่ะล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างก็จะช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งแล้วก็ฉีดวัคซีนนะ ทั้งเข็มฉีดปกติเข็มกระตุ้นอะไรตามที่คุณหมอแนะนำ ก็ช่วยได้อีกระดับหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามดูแลตัวเอง ในทุกๆเรื่องนะคะในทุกๆเรื่องคือระวังสุขภาพ กินอาหารดีๆกินน้ำสะอาดกินน้ำบ่อยๆอย่างเงี้ย นะคะเราก็จะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ออกกำลังตามสภาพร่างกายของเราเนาะ ไม่ต้องไปบอกว่าโหคนอื่นเขาวิ่ง5โลเราจะวิ่ง5กิโลบ้างอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะสุขภาพแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันการเดิน ช้าๆก็ได้นะให้เราได้ออกกำลังกายขยับเท่ากับออกกำลังกายเนาะ ก็ ออกกำลังกายเท่าที่ร่างกายของเราค่ะอย่าไปตามใครเนาะเอาเท่าที่ร่างกายเราไหวเพราะแต่ละคนสุขภาพร่างกายไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นไก่ก็จะบอกว่าแค่ให้แนะนำให้ออกกำลังกายดื่มน้ำสะอาดกินอาหารดีๆมีประโยชน์ นะคะพักผ่อนให้เพียงพออันนี้ร่างกายเราก็แข็งแรงแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเนาะก็ เรียกว่าอะไรปรับตัวไปตามสภาพ นะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเนี่ยก็เข้าเดือนเมษาแล้ว หลายท่านเตรียมตัว รับเทศกาลสงกรานต์แล้วซึ่งจะมาในอาทิตย์หน้าเนาะแล้วก็ การเดินทาง นะก็ระมัดระวังจะด้วยอุบัติเหตุด้วยโรคติดต่อด้วยอะไรต่างๆ ดูแลทุกเรื่องค่ะแล้วพอเรากลับมามันจะได้ไปเที่ยวแล้วกลับมาแบบสนุกสนานเนาะถ้าสมมติว่าเราไม่ระวังออกไป เจออุบัติเหตุโหเที่ยวก็หมดสนุก หรือไปเที่ยวแล้วกลับมา เอาโรคไปติดต่อพ่อแม่ ผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ที่ทางบ้านก็ไม่ดีเนาะหรือไปรับกลับมาก็แย่อีกนะคะเราดูแลตัวเองทำทุกอย่างให้ดีวางแผนดีๆค่ะ จะไปสนุกสนานกลับมาเราก็ไม่ลำบากเนาะก็ว่ากันไปนะคะอันนี้มาเตือนด้วยความแนะนำเป็นห่วงเป็นใยจริงๆนะคะแล้วก็มีนี่ อย่างที่บอกว่าช่วงสงกรานต์ อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องอ่านบ้างเป็นช่วงๆนะจดมาแต่ว่าคือค่ะเขาว่าประกาศสงกรานต์นะ ไก่ก็เลยมาประกาศก่อนวันมหาสงกรานต์ปีนี้นะคะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 14 เมษายน เวลา 9:52 น. 12 วินาทีค่ะทางจันทรคติตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 13 ค่ำเดือน 5 ปีขาน นะคะนางสงกรานต์นามว่ากิรินีเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกมณฑาอาภรณ์แก้วมรกตภักษาหารเป็นถั่วงาค่ะพระหัตถ์ขวาทรงขอช้างพระหัตถ์ซ้ายทรงปืน เสด็จยืนมาเหนือหลังกุญชรหรือว่าช้างนะคะเป็นพาหนะ ทีนี้ ประกาศสงกรานต์เนี่ยพอออกมาแล้วหลายๆคนก็สนใจเรื่องเกี่ยวกับฝนกับน้ำกับ เขาเรียก วันที่จะทำงานมงคลอะไรต่างๆนะเดี๋ยวไปอ่านให้ฟังไก่จดมาเยอะเลยค่ะนะอย่างเช่นเขาบอกว่าเกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้เป็นอธิบดีฝนนะคะ ฝน บันดาลให้ฝนตก400 ห่า ตกในเมืองมนุษย์ตกที่นู่นที่นี่ที่นั่นตกในเมืองมนุษย์40 ห่า นะแล้วก็เกณฑ์ตก ราศีธนูค่ะเดโชธาตุไฟบอกว่าน้ำน้อย แล้วอากาศก็ยังร้อนด้วยนะคะ นะปีนี้นะนาคให้น้ำ4ตัวฝนดีตลอดทั้งปีเลยทีเดียวค่ะ เกณฑ์ธัญญาหารนะคะก็ ข้าวกล้าในนานะคะจะเกิด มีด้วงมีแมลงมารบกวนข้าวกล้าจะได้ผล1ส่วนแล้วก็เสียถึง5ส่วนนะก็อันเนี้ยเราเอามาเล่าให้ฟังนะคะอ่านให้ฟังก็คือเพื่อ เรียกอะไรเตรียมนะคือ พยากรณ์พวกนี้มันทำให้เราได้เตรียมตัวรู้ว่าช่วงนี้น้ำจะเยอะฝนจะเยอะนะคะจะเกิดแมลงเนี่ยเห็นไหมจะมีแมลงมารบกวนเราก็จะได้รู้จักที่จะระวังนะอันนี้เราไม่ได้ให้เชื่องมงายเนาะเราเอามาพูดถึงเป็นประเพณีแล้วเราก็เตรียมตัวด้วยนะคะเราจะได้นะเสียหายน้อยลง นะคะอันนี้แล้วเขาบอกว่า ปีนี้วันพุธ เป็นธงชัยค่ะ วันอังคารเป็นทั้งอธิบดีแล้วก็อุบาทด้วยคือ ทำไมหลายคนบอกทำไมวันเดียวกันถึงเป็นสองแบบมันอยู่ที่เวลาด้วยนะตรงเวลาอันนี้ต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็วันพฤหัสบดีเป็นวันโลกาวินาศเพราะฉะนั้นจะทำงานมงคลอะไรต่างๆก็ดูกันไป นะคะว่าจะทำวันไหนดีที่สำคัญเลย ฤกษ์สะดวกดีสุดเลยค่ะนะเราจะได้พร้อมทุกอย่างทำอะไรค่อยๆวางแผนไป ทำไปก็จะดี ไม่ ติดขัด พอไม่ติดขัดทุกอย่างมันราบรื่นมันก็ดีเนาะ แล้วนี่แหละคือ เขาเรียกว่าประกาศสงกรานต์ที่ไก่จะเคยมาเล่าทุกๆปีเพราะว่าอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็สงกรานต์แล้วก็ วันพุธมันจะตรงกับวันสงกรานต์พอดีเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ไก่ก็เลยเอามาเล่าก่อนนะแล้วสัปดาห์หน้าท่านก็อย่าลืมนะเดี๋ยวไปเที่ยวสนุกสนานกันลืมฟังรายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะอย่าลืมแล้วกันแล้วก็พอเดือนนี้มี วันนี้เป็นวันจักรีเนาะวันที่6เมษายนแล้วก็วันสงกรานต์พอเดือนหน้าก็จะมีวันฉัตรมงคลวันพืชมงคล นี่ ทุกปีของวันพืชมงคลค่ะก็จะมีพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ปีนี้กำลังรอดูว่า จะได้ จัดที่สนามหลวงไหม นะคะแต่ ด้วย เรื่องราวต่างๆของวันพืชมงคลเนี่ยก็ยังมีอยู่ทุกปีนะคือเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาตินะหรือปราชญ์เกษตรของแผ่นดินแกก็จะมาเอามาเล่ามาบอกมาพูดมาคุยทุกปีพระโคก็เช่นกันแกจะทยอยเล่าไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยววันนี้ไก่เอาเรื่องของ ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินมาเล่า แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา พักสักครู่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อของปราชญ์ของแผ่นดินสักครู่เดียวค่ะ ค่ะเรากลับมาคุยกันต่อเลยนะคะเมื่อกี้ที่คุยค้างไว้ว่า ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินนะคะประจำปี 2565 ก็เป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติของผู้ที่ ทรงภูมิปัญญาด้านการเกษตรในสาขาต่างๆนะคะคือจริงๆแล้วมันมีหลายสาขาแต่ในส่วนของปศุสัตว์เราก็จะดู บางส่วนเนาะ แล้วผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นปราชญ์เกษตรน่ะก็จะต้องมีคุณความดีมีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์นะต้องมีความสมควรมีความเหมาะสมที่จะได้เป็นนะคะ แล้วพอได้เป็นแล้วเราก็จะมีการ ดูแลได้รับการดูแล สนับสนุนให้มีการถ่ายทอดความรู้นะพอสมมติว่าอย่างพอท่านมีความรู้ประสบการณ์เยอะใช่ไหมพอท่านได้เลือกเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดินแล้วท่านก็จะได้ถ่ายทอดความรู้ไปสู่ เกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ใหญ่หรือว่าที่เขาเรียกว่ายุวเกษตรกรอะไรต่างๆเหล่านี้ นะคะเอาความรู้ความสามารถออกมาถ่ายทอดไปสู่สังคมได้ ในส่วนของเกษตรนะคะก็มีการเขาเรียกว่ามีกระบวนการ สรรหาเลยนะคะต้องสรรหาต้องคัดสรรอย่างดี ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินให้ดำเนินการตามระเบียบที่กำหนดในทุกๆปี โดยสรรหาผู้ที่มีความเหมาะสมในระดับเขตระดับจังหวัด นะคือให้จังหวัดคัดก่อน ส่งจังหวัดขึ้นไปที่เขตเขตคัดเสร็จแล้วถึงจะไปคัดระดับประเทศเนาะเป็นขั้นตอนไป เพื่อที่จะได้คนเหมาะสมมาแต่งตั้ง แล้ว เข้า รับพระราชทานโล่รางวัล ในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะ ปีนี้ 2565 ในส่วนมี 3 สาขานะคะโดยมีนายอเนกสีเขียวสดนะ แล้วก็นายสงวนมงคลศรีพันเลิศ และนายสุพจน์สิงโตศรีค่ะปีนี้ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินมี3ท่านนะคะ แล้วจะคุยอยากคุยเลย3ท่านนี้เคย ได้รับเป็นเกษตรกรดีเด่นได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นของกรมปศุสัตว์ทั้ง3ท่านเลยแต่แล้วว่าคนละปีละปีกันไปเลยนะคะแล้วถ้าปีนี้ คือยังไงถ้าได้รับคัดเลือกแล้วเนี่ยนะ อันนี้ได้รับคัดเลือกแล้วนะคือถ้าได้รับคัดเลือกแล้วเนี่ยก็จะ ได้ รับโล่พระราชทานแน่นอนแต่จะได้เข้ารับ ในพระราชพิธีไหมแต่ปีนี้ยังมีโครงการว่าจะมีอยู่ค่ะแต่คงต้องดูตามสถานการณ์ก่อนแล้วไก่จะมาเล่าให้ฟังว่าจะได้มีพิธีที่ท้องสนามหลวงไหม นะคะปีที่แล้วก็เตรียมโหทำพระพาเสร็จแล้ว ก็ นะสถานการณ์ก็ต้อง ยกเลิกไปไม่ได้จัดที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแต่มีการ หว่านข้าว ในแปลงนาที่ สวนจิตรลดานะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไก่จะเอาข่าวมาบอกเรื่อยๆแล้วกันทีนี้ประวัติของปราชญ์เกษตรของแผ่นดินสาขานะคะ ปราชญ์เกษตรผู้ทรงภูมิปัญญาและมีคุณูปการต่อภาคการเกษตรของไทยคือท่านคือคุณอเนกสีเขียวสดเนาะท่านปราชญ์อยู่อำเภอเมืองอ่างทองนะคะแล้วก็ คุณอเนกเนี่ยนะคะ โหอยู่ตั้งวัย 64 แล้วท่านยังเก่งอยู่เลยมีประสบการณ์ในการทำงานด้านการเกษตรมา 38 ปีนะเป็นผู้ดำเนินชีวิตที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงมานานพอสมควรเลยนะแล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับ คือเลี้ยงนกกระทาครบวงจรเลยทีเดียวตั้งแต่เพาะพันธุ์ นะ ทั้งนกกระทาไข่นกกระทาเนื้อทั้งผลิตอาหารนกแปรรูปนกกระทาผลิตปุ๋ยจากมูลนกกระทานะสารพัดเลยทีเดียวค่ะเกี่ยวกับนกกระทาท่านแวดล้อมรู้รอบเลยทีเดียวนะคะ แล้วท่านก็ได้ทำการเกษตรที่มีคุณูปการต่อภาคเกษตรไทย4ด้านไม่ว่าจะเป็นผู้นำอาชีพด้านการเลี้ยงนกกระทานำความรู้มาแล้วก็คัดเลือกสายพันธุ์เพาะเลี้ยงแถมขยายสู่เครือข่ายด้วยไม่ได้เก็บไว้คนเดียวนะท่านก็ไปขยายสู่เครือข่ายด้วยอย่างนี้นะท่านเคยได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นสาขาการเลี้ยงสัตว์ปี 2543 ด้วยอย่างที่บอกไว้ นะคะอีกท่านหนึ่ง ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินสาขาปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียงคือ นายสงวนมงคลศรีพันเลิศท่านอยู่ที่อำเภอเมืองกระบี่ค่ะนะท่านอายุ 62 ปี มีประสบการณ์ทำการเกษตรมา 20 กว่าปีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ มีเกี่ยวกับเศรษฐกิจดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะมา 20 กว่าปีเหมือนกัน นะได้ดำเนินการทำเกษตรผสมผสาน ท่านทำหลายอย่างนะคะ เลี้ยง วัว แพะ แกะ ปลูกพืชผสมผสานเยอะแยะเลย นะ เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรด้วย ท่านเป็นเกษตรกร ดีเด่นสาขาอาชีพการเลี้ยงสัตว์ปี 2548 เห็นไหมท่านเหล่านี้นะ คือท่านก็เก่งแล้วก็ดูแลทำมาเรื่อยๆ ต่อจากเกษตรกรดีเด่นท่านก็ได้เป็นปราชญ์เกษตรนะคะเนี่ยยังเหลือถาดอีกท่านหนึ่ง ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินสาขา นะคะ ปราชญ์เกษตรดีเด่นได้แก่ นายสุพจน์สิงโตศรีนะคะ ท่านอายุ 57 แล้ว ท่านมีประสบการณ์การทำเกษตรมา 30 กว่าปีค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงมา 20 กว่าปี โดยกิจกรรมการเกษตรที่ดำเนินการประกอบกิจการมีฟาร์มหมูหลุมนะคะ แล้วฟาร์มหมูหลุมนี่นะ ปลอดยาปฏิชีวนะด้วยโหสุดยอดเลย เรากำลังคือเราต้องการสิ่งพวกนี้นะคะ ท่านก็ทำในส่วนตรงนี้แล้วก็ ท่านประสบความสำเร็จในหมูหลุมปลอดยาปลอดสารนี่แหละนะคะ แล้วก็ใช้เป็นแนวทางการเลี้ยงพึ่งพาธรรมชาติ เขาบอกว่ามีการบริหารจัดการแบบ Zero Waste โอ้โหเห็นไหมท่านทันสมัยมากเลย แล้วกระบวนการผลิตแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆเห็นไหมท่านได้ เป็นเกษตรกรดีเด่น สาขาการเลี้ยงสัตว์ปี 2558 ค่ะ ท่าน สุพจน์สิงโตศรีลืมบอกว่าท่านอยู่ราชบุรีค่ะ เผื่อใครสนใจเนาะก็ลองไปดูงานติดตามสอบถามท่านได้ ปราชญ์เกษตรของท่านสามท่านเนี่ยนะท่านยินดีที่จะถ่ายทอดความรู้ ให้กับ เกษตรกร ที่สนใจในสาขานั้นๆนะ นกกระทา หรือผสมผสานหรือว่าวัวแพะแกะอย่างนี้นะหรือว่า หมูหลุมใครสนใจเลือกไปเลย ส่วน สถาบันเกษตรกรดีเด่นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติปีนี้เดี๋ยวไก่จะทยอยตามมาค่ะ คือเขาก็ได้ คัดสรรสรรหามาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเนี่ยก็เตรียมที่จะนำเสนอกันแล้วแล้วก็ทยอยเพราะว่าถ้า ได้จัดงานที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเนาะก็จะเข้ารับ โล่รางวัลในวันที่ 13 พฤษภาคมตรงกับวันพฤชมงคลเนาะเป็นวันพฤชมงคลค่ะ 13 พฤษภาคมก็จะมี 12 13 นี่แหละ งานเนาะอย่างที่บอกว่าจะแบ่งเป็น 2 พระราชพิธีด้วยกันแต่เคยพูดเสมอเลยแต่วันนี้เกริ่นไว้นิดเดียวค่ะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมาพูดเรื่องพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญยาวๆอีก ตอนหนึ่งไม่ใช่ตอนนี้วันนี้ไก่แค่มาคุยเรื่อง ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินและเดี๋ยวไก่จะมาคุยต่อๆไปเรื่อยๆก็ตามมาเรื่อยๆติดๆกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ จริงๆยังมีเรื่องอยากคุยเยอะเลยแต่เดี๋ยววันนี้นะก็อยากคุยเรื่องนี้ก่อนค่ะ งานสงกรานต์ใกล้สงกรานต์แล้วการเดินทางอย่างที่บอกอยากเน้นย้ำมากๆนะคือ ต้องดูแลตัวเองดีๆค่ะเมาไม่ขับ ดื่มไม่ขับนะแล้วก็ง่วงไม่ขับอันนี้ก็จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุอันนี้เตือนด้วยความหวังดีมากๆเลย แล้วเขาบอกว่าถ้าการเดินทางเนี่ยเนาะนี่แหละหน้ากากอนามัยกับเจลแอลกอฮอล์นะคะล้างแอลกอฮอล์ล้างมือจะเป็นสเปรย์หรือเป็นเจลก็ได้ล้างมือบ่อยๆนะเข้าห้องน้ำห้องท่าแวะปั๊มแวะอะไรหรืออะไรเงี้ยก็ดูแลความสะอาดให้เรียบร้อย นะคะอย่าเปิดหน้ากากอนามัยหรือใส่ไว้แค่ใต้จมูกหรือไว้ที่คางอะค่ะอันนั้นมันกันไม่ได้เนาะ คือวัคซีนเนี่ยช่วยป้องกัน ได้ระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้แมสกับเจลแอลกอฮอล์อีกระดับหนึ่งคือไก่ แค่อยากเตือนเพราะว่าช่วงนี้คนเริ่มเดินทางแล้วเนาะเริ่มออกเดินทางแล้วอยากเตือนมากๆเลยค่ะก็จะได้ ไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนานเนาะ แล้ว ขอให้ปฏิบัติตามที่ทางศบค ประกาศว่า อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรไม่ควรทำ รดน้ำสาดน้ำห้ามเล่นน้ำห้ามเล่นแป้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือ ทำได้แค่ไหนทำบุญได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะอยากจะให้ปฏิบัติตามมาตรการที่ออกมานะคะเราจะได้ไม่เสียใจว่าโอ้โห รู้อย่างนี้เชื่อเขาก็ดีจะได้ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้าเป็นแล้ว ตอนนี้มันรักษาหายก็จริงนะมันมียากินยาฉีดมีหมอช่วยเหลือแต่ค่ะ ร่างกายมันก็คงจะกลับมาไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ค่อยปกติเช่นมันจะเหนื่อยง่ายหรือ มันจะมีอาการข้างเคียงตามมานะอันนี้เป็นห่วงจริงๆเป็นห่วงมากๆเลยค่ะถ้ายังไงรักษาสุขภาพให้ดีเนาะแล้วเดี๋ยวเป็นอันว่าสัปดาห์หน้าไก่ก็จะคอยทยอยมาเล่ายังมีเรื่องอยากมาเล่าอีกตั้งเยอะแน่แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เวลาก็ใกล้หมดแล้วเราก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะวันเวลาสถานีเดียวกันนี้นะคะยังไงก็มีปัญหาอะไรปศุสัตว์ยินดีช่วยเหลือทุกหน่วยงานเข้าไปค่ะแล้วก็ถ้าจะต้องการพูดคุยกับไก่ค่ะก็เขียนจดหมายได้โทรศัพท์ได้นะจะจ่าหน้าซองถึงพิจารณาสามนจิตติกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ค่ะ กรมปศุสัตว์ ถนนพญาไทกรุงเทพ 10400 ค่ะเบอร์โทรศัพท์ 026534494 ค่ะ Facebook YouTube รายการปศุสัตว์พัฒนานะ น้องๆเขาก็ยินดีคุย รับโทรศัพท์หรือตอบคำถามให้นะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยรักษาสุขภาพให้ดีเที่ยวให้สนุกค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ